ไรกับฉันเลย
สวัสดีครับ
ฉันก็แค่คนหนึ่งที่ได้ต้องการในบางครั้งอยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน ช่วยกันหน่อยแม่ว่าจุ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันคงไม่มีสิทธิ์จะคิดอะไรไปมากกว่านี้แต่อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะ มากมายโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะรักอะไรให้มากมาย โอ้ โอ้ เอ้ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีมากๆนะฮะ
ผมขอโทษครับ คือ
เอ้ย
ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะร้องเพลงให้ผิดเมื่อกี้ผมเดินไปหาพี่ชายของผมแล้วอะผมขอ
เขาเล่นผิดใช่ไหม
ไม่
เขาเล่นผิด
ทีแรกผมบอกว่าขอตัดเพลงนี้ทิ้งเลย ตัดไม่ได้ พี่เขาบอกผมตัดไม่ได้เลย ทำไมผมก็งงว่าทำไมถึงตัดไม่ได้แล้วพี่เขาก็บอกผมมาคำเดียวพี่ขอโทษแค่นี้ โอ้ผมไม่คิดเลยว่าพี่ทอมจะมาเป็นเซอร์ไพรส์ของเราครับ
โอ้ยยินดีมากยินดีมากฮะ
โอ้ขอบคุณครับ
ผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่คุณชอบผมนะฮะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ผมปลื้มพี่มาก
เดี๋ยว
เมื่อกี้
ผมติดตามจริง
เดี๋ยว
ฟังเมื่อกี้ที่ร้องรู้เลยว่าติดตามผลงานผมมาตลอดเนื้อนี่เป๊ะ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 
เดี๋ยวพี่